มาแล้วครับอัปเดต 3001 มาดูเป็นยังไงหลังฝนตกติดต่อนานหลายวัน แล้วมาฟังคุยแบบวิเคราะห์กันนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เป็นไงครับ นะ จะพาทุกท่านเนี่ยไปอัปเดต3001กันดูนะครับ หลังจากฝนตก มา นานแรมเดือนเลยครับนะ แล้วก็เจ้า คนที่ทำสวน3001เนี่ยครับนะก็บอก ไม่ไหวแล้วต้อง ถ้าเป็นบ้านผมเรียกต้องโจบ้าง <laughs> ต้องโจบ้าง พอจังหวะฝนเว้นวางนะจังหวะฝนเว้นวาง ก็จัดการเลยครับนะ เพราะน้ำยางเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ28นะวันนี้ผมบันทึกคลิปวันที่28พฤศจิกายน2564นะครับ ไม่ เป็นไงครับ วันเลือกตั้งอบต.โอ้ย ก็ว่ากันไปครับ น้ำยาง56ราคา56นะครับ ก็ จูงใจฮะพี่น้องชาวสวนเนี่ยแต่บ้านผมก็ต้องโจบ้างนะครับนะ จังหวะวางก็นะ ผม ก็เลยลองเดินเข้าไปดูช่วงตอนเช้ามืดเลย เพราะยังไงครับเพราะสวนเนี้ยก็จะเก็บไวแล้วยิ่งอากาศอย่างเนี้ยก็รีบเก็บ เผื่อพลุก เผื่อพลุก ไปถึงก็เห็นยังไม่ทันเก็บก็เลยถ่ายเลยนะ แล้วเดี๋ยวไปดูครับ เนี่ยครับแม่ เจ้าของสวนยังไม่ทันเก็บครับโอ้ยนะถือว่าได้จังหวะเนี่ยครับ นะถือว่าเป็นเช้าแรกๆนะ อย่างที่บอกครับ ฝนตกมานานแรมเดือนครับนะเจ้าของสวนก็เลยหยุดไว้นานครับ มาดูครับ3001ฮะ เขาก็เจอเชื้อเหมือนกันนะครับนี่ท่านดู เชื้อกำลังเล่นงานอยู่ นะครับ ทำให้น้ำยางเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับ มันเป็นเช้าแรกๆด้วยนะก็ยังมองไม่ออก สักทีเดียวนะครับ แต่เนี่ยครับ ผลของการวิเคราะห์นะที่ผมเคยทำคลิปลงไปครับนะ ว่าผลผลิตมันจะน้อยลงนะเนื่องจากเชื้อเหล่านี้แหละครับ นะมันจะเพาะบ่มไปเรื่อยๆครับเชื้อเหล่านี้นะต้องระวังนะครับ นี่ครับผมก็เลยเดินสำรวจดูนะ เดินสำรวจดูไปเรื่อยๆก็เจอประมาณนี้แหละครับนะ ประมาณนี้แหละซะส่วนใหญ่นะครับ มันเป็นเช้าแรกด้วยอย่างที่บอกครับนะหลังจากหยุดมานานหลายวันนะครับ นี่แหละครับ3001ถือว่าเบิกหน้ามาไม่นานเท่าไหร่นะครับยังไม่นานเท่าไหร่ ท่านดู นี่ ก็โดนเชื้อ เขาเรียกเชื้อ หน้าเน่านะที่มันมาพร้อมกับเชื้อใบร่วงไงครับ นะ แต่สวนเนี้ยใบร่วงนี่มันไม่เท่าไหร่นะส่วนใหญ่มาอยู่ที่หน้าจะเยอะเนี่ยต้นนี้กำลังจะย้อยไหลเนี่ยผมว่านะ น่าจะลักษณะย้อยไหลนะครับอ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์กันดูหน่อยนะครับ มา วิเคราะห์กันดูนะครับ คือนะในความรู้สึกผมนะครับ ผมว่านะ3001นะไม่รู้นะครับนี่มันคือ ถือว่าเป็น ผล วิเคราะห์หรือประสบการณ์ นะอาจจะไม่เหมือนกันหรือยังไงนะ ผมว่า3001มันมี ลักษณะ คล้ายๆ600นะผมว่านะตั้งแต่ การโดนโรค นะโดนโรคโดนเชื้อราเนี่ยคล้ายคลึงกันเลยครับ แล้วก็การให้น้ำยาง ในช่วงแรกๆเนี่ย หยุดมาหลายๆเช้าอย่างนี้ครับเนี่ยหยุดมาหลายๆเช้าเวลาพอเราไปกรีด เช้าแรกๆมันไม่มีน้ำยางนะถือว่าไม่มีน้ำยางนะครับ ก็อย่างที่บอกครับนะถ้าจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงแน่แท้นะต้องให้รอให้มีการได้กรีดแบบ สม่ำเสมอก่อนนะครับแต่อันนี้เราไปดูกันก่อนนะครับ ผมว่านะมันแตกต่างจาก251นะในความรู้สึกผมนะครับ นะ อย่างที่บอกครับอาจจะไม่เหมือนกันหรือยังไงนะก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมว่านะ ถ้า251มันจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับผมว่านะ เช้าแรกๆเนี่ยดังที่เราฝนตกมาหลายๆวันอย่างเนี้ย พอเช้าแรกๆเราไปกรีดนะ251เขาจะค่อนข้างให้น้ำยาง ใน คือเยอะเลยนะ เขาจะออกมาก่อนเลย แต่เดี๋ยวเขาจะไปงดไป ในเช้าตัดไปถ้าได้กรีดต่อเนื่องนะเช้าตัดไปจะหายไปเลยหายแบบใจหายเลย แต่ถ้าเคยตัด3เช้านะพอเช้าที่3ก็จะเริ่มกลับมานิดหนึ่งครับเริ่มกลับมาอีกนี่คือนิสัยของ251นะครับ แต่600อย่างที่บอกครับ600นะ คือถ้าหยุดหลายเช้าอย่างเนี้ยเช้าแรกๆเนี่ยแทบไปไม่มีน้ำยางเลยแหละครับนะ แต่เขาก็จะค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆนะถ้าได้กรีดต่อเนื่อง ซึ่ง3001เนี่ยมันก็มีนิสัยคล้ายคลึงกันนะผมว่านะ <laughs> ใช้คำว่านิสัยนะคือลักษณะมันคล้ายคลึงกัน นะอย่างมากเลยนะ3001กับ600เนี่ย นิสัยคล้ายๆกันว่าอย่างนั้น นะครับก็ลองดูครับนะ แต่ข้อมูลนี้ มันอาจจะไม่เหมือนกันทุกพื้นที่หรือไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าใครมีข้อมูลอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์นะ เผื่อท่านอื่นเข้ามาดูก็จะได้รู้กันนะครับ เป็นไงครับ นั่นก็คือนะ3001อาจจะรอไปอัปเดตตอนที่ ตัดที่ ล่องแล้วมันคงยังอีกนาน <laughs> อย่างที่บอกครับ เจอจังหวะ ขนเว้นวางให้ก็ต้องจัดก่อนครับชาวสวนตอนนี้นะแถวภาคใต้ เป็นครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะในทุกตินตี้หรือยังไงนะครับแต่นั่นก็คือผลวิเคราะห์นะครับที่ คือเท่าที่ประสบการณ์นะที่เคยเห็นมา เอาละครับก็ถือว่าได้ดูกันไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว ไว้เวลา แล้งดี ก็ค่อยว่ากันอีกนะเรื่องของ3001 251อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอาละครับขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ คนที่กดติดตามอยู่แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับ กดไลค์นะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ